สวัสดีครับเถ่าแต่เขียวเตี้ยวยังนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับวันนี้สามทิดพาพี่พาน้องมาเบิ่งทิดคมเกี่ยวเขาครับ ครับ มา หาทิดคมครับพามาหาทิดคมมาเบิ่งทิดคมเกี่ยวเขาทิดลาเก่ารถมาแก้ให้ครับ เขาเหนียวเขาเกี่ยวแล้ว บ่หลายดอกครับย่างละไร่สองไร่ เขาอัน มันบ่พอน้ำพี่น้องน้ำ ของร้านทิดคม มันบ่แม่นของแกโดยตรงหรอกครับที่เขาเจ้าแบ่งกันเฮ็ดนะครับอันนี้เขาเกี่ยวเขาเจ้าอยู่ครับ คนเหนียวขึ้นรถไปแล้วได้อุ้มบ่พออุ้มดอก เขามันขาดน้ำครับเฮ็ดถิ่มไว้ โชเฟอร์ เมียครับทำงานเมื่อคืนบ่ได้พักผ่อนก็เลยให้แกพักผ่อนเมื่อกี้จะบ้องเครื่องชั่วโมงนี่แหละ แล้วก็ลงเกี่ยวแล้วครับนี่ ของแกแกแล้วเหมือนแล้วพี่น้องของทิดคมนั่น ของทิดคมอยู่ข้างล่างนะครับข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าสามทิดได้เปียวขึ้นซอยแกอยู่ ข้าวเหนียวครับแต่ว่าข้าวเจ้ามือว่านนี่แก้วขึ้นสามทิดบ่ได้ เอาขึ้นซอยแก นี่ครับเขามันบ่พอน้ำพี่น้องมัน ค่อนข้างสิโน่นน้ำมันเป็นน้ำฝนธรรมชาติซื่อๆน้ำมันไหลมาจากข้างบนนะครับไหลมาน้ำทางแล้วก็ลงมานี่ซื่อๆมันกักเก็บน้ำบ่ได้แต่กี้มันโน่นเด้พี่น้องมองนี่มันโน่น มันเป็นไห้ เฮ็ดไห้อ้อยไห้มันบนเด้บัดที่นี่ ที่คม เอาดินออกครับ ช่วงที่เขาเฮ็ดถนนใหญ่ ลัดไปทางบ้านหน้านะครับ เขามา ขอดินที่คมนะครับแต่ว่าเขา ไม่ได้ซื้อดอกทิดคมก็ได้หน้าสินะครับทิดคมจกลงให้มันเป็นหน้า มันก็เลยเป็นหน้า เป็นรถน้อยครับนี่รถน้อยครับ ของ อาจารย์ ที่เคยสอนสามทิศนะครับของคุณครูที่เคยสอนสามทิศโรงเรียนมันน้องขามครับเพิ่นอยู่บ้านน้องขามครับ อันนี้ขั้นน้อยขั้นใหญ่ของเพิ่น ติดลมอยู่ครับมันติดลมอยู่ขั้นใหญ่เมื่อกี้เพิ่นมา ตามหารถแบคโฮไปเอาขึ้นคอยอยู่ ทิดคมให้เพิ่นเอาดินไปจกเอาดินไปว่าเป็นหน่อยๆเลยพี่น้องเป็นพันเป็น หลักพันรถคนนี้ครับว่าไม่หน่อยเลย ไอ้กี่มันโน่นเลยครับมองนี่ มันโน่นเพียงพื้นนี่เลย มันตามลงไปอีกครับ แต่ละทิศลาไปใช่ละ อันนี้ข้าวเหนียวนี่ครับข้าวเหนียว ล็อกนี่สิใส่ข้าวเจ้า ตอนแรกว่าเสียวรถ3ทิศละมาใส่ให้ก็เลยบอกให้ทิศลาเฮ็ดเป็น2ล็อกเอา ไส้มัน หลายครับเดี๋ยวรถกับบา3ทิศมันติดค่า มันติดเนาะครับ เขาบ่พ่อน้ำเขารอดแรงครับ ได้ทำไหนก็เอา หน้าที่โค้มกกข้าวกกตาลหลายเลยพี่น้องนี่กกตาลเป็นทิวเลยครับเป็นแถวเลย ตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่ผู้เฒ่าสมัยเก่ามันปลูกไว้ครับผลกกข้าวข้างในเป็นกกข้าว จากข้างบนทิศถนนนี่ครับ ที่ของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของพ่อของแม่ที่คมครับ ลงไปหอดพูนหอด พุ่นละแดนครับให้หน้า3ทิศหน้าโคก3ทิศพุ่นละย่าวลงไปพุ่นเลยครับ ฟังทางนั้นกับแมน ฟังทาง หนทางกับแมนแต่ว่าบ่ย่าวลงไปหอดพุ่นครับ แต่ข้างบนนี่ก็20กว่าไร่แล้วบางทีก้มเห็ดอ้อยเห็ดมันนี่ครับ อยู่นี่ครับ ว่าแม่นเป็น10ไร่พุ่นติ ไปทิศละนอนอยู่ไสล่ะ นอกแล้วทิศละนอกแล้ว ทิศละ พุ่น <laughs>
ไป
เออ
เออสวัสดีครับ
พุ่น แล้วอดหลับบ่นอนมาใส่บ่
โดนไล่นอนเว้ย อากาศมันเย็นเนาะ
ของทิศละเกี่ยวว่าท่านแล้วเมื่อดอกพี่น้องเต็มวัดอยู่มีแต่ของทิศละ ทิศละร้อยไร่หน้าหลายทงครับ ของเจ้าของแน่ของพ่อของเพของพ่อของแม่แน่แล้วก็ของคนให้แก้เหตุให้น้ำแน่ครับ นี่ครับถนนดับอยู่ข้างบนนี่ครับ เบิ่งเศษถุงเศษหยังนี่บ่แม่นว่าเพิ่นเอาขยะเอาหยังมาถิ่มนี่ครับ เด็กน้อยเด็กน้อยพี่น้องเด็กน้อยคือมันบ่หลับบ่นอนละมันมาอยู่นี่ มันมาพากันมาอยู่นี่ครับกลางค่ำกลางคืน มันกลับมาอยู่นี่ละ นี่เบิ่งดูพี่น้อง หกเห็นหมด ทีมงานมารับมานอนมาอยู่นี่พูดนะมึง ทานทับเขา บ่ว่าอยู่ไสครับ พื้นที่ใดมีหมดเดี๋ยวนี้ แพร่ระบาดหลายพี่น้องเอ้ย ของสามทิศบ่ท่านได้เกี่ยวดอกครับเกี่ยวแต่ของพี่สาว ธงหน้าใต้นะครับหน้าที่สามทิศเคยพาพี่พาน้องไป เบิ้งนั่นละธงอยู่ข้างใต้นะครับอยู่หม่องไฟนั่นละ เกี่ยวหมู่ว่านนี่ครับ เขาปีนี้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่หน้าธงนั่น แต่สีพ่อได้อยากได้กินหรอกครับพ่อได้ค่า รถไถพ่อได้ค่ารถเกี่ยวขึ้นอยู่ดอก แต่ว่าทางหน้าธงสามทิศนั่นกับของพี่สาวว่าท่านได้เกี่ยวครับเพราะว่า ทางพระเจ้าพึงเฮ็ดทางไอ้ ขามมองก่อสร้างนะแม่พี่น้องมือว่านนี่ชาวบ้านเขาเจ้ารวมแรงรวมใจกันแล้วก็ ออก เงินออกหยังกันซื้อน้ำมันให้ที่ลาเนี่ยเราไปไถให้เฮ็ดเป็นทางขามครับ คม พูด
ดีครับผม งานหยาบงาน
งานหยาบงานหยาบที่คมว่า วันนี้อีกย่านหนึ่งเนาะครับมันบ่มีหม่องตากพี่น้อง รถนั่นมันไปฮอดหน้าสามทิศแล้วล่ะ เพิ่นลงไปเกี่ยวได้มื้อวานนี่ครับ มันบ่ทันมีหม่องตากก็เลยบ่ทันได้เกี่ยวครับ ปีนี้ชาวนาโคก เพิ่นเกี่ยวก่อนเพิ่นเลยได้ตากก่อนครับเพราะว่า คือบอกไปนั่นล่ะ ไอ้ ทางทงมันบ่มีทางไปครับเอาติดความฟ้าวที่ไป เฮ็ดทางให้ครับ อ่ะ แล้วเราพี่น้อง ให้นั่นกันแล้ว มีสองงานหน้าครับงานนี้กับงานนั้น ทางเขาเหนียวกับสองงานหน้าคือกัน อู้ มันสูงครับ ที่คมบ่ได้คนบ่ได้ขุดขั้นแท้ลง ดีปานใด มาแล้วมาแล้ว เขาเจ้านี่ส่งสิ ได้หลายก็เขาเหนียวอยู่เบื้องส่ง แต่ว่าแกนั่นติดคมว่าบ่ออกว่าซั่นมันมีน้ำครับบ่ให้เขาลงเพราะว่ารถที่ลาเคยลมอยู่หั่นเคยติดลมอยู่หั่นย่านรถคันนี้ติดลมครับ แล้วก็เอาไว้ให้ไก่ป้าหลายเด้พี่น้องไก่ป้าหลายเด้อยู่ให้ติดคมนี่ มันค่อนข้างที่ หก ที่โลกล่างครับ มา ใส่เอามาใส่ มา ขั้นน้อยๆครับว่ามันกระปู เดี๋ยวมันไง ฝุ่นครับฝุ่น โอ้สูสีกันครับสูสีกัน หมดแล้วหมดเรียบร้อยแล้ว หมดจ้อย ไปเอาไปเก็บ รถเกี่ยวรุ่นน้อยพี่น้อง นี่ ซ้ำกันซ้ำกัน แต่พ่อ10 ถุงบ่แต่ละอย่างเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยครับข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ ไปพี่น้องสามทิศกะสี ทิศละเสียวรถเอาเขาไปลงไปเอาเขาลงซอยทิศโคมก่อนเดี๋ยวสามทิศกะสีไปหาแนวอย่างแนวกินทาทิศโคมก่อนทิศโคมบอกให้ไปหาแนวกินครับท่านได้กินเขาอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ บายแล้วครับ ไปนี่นะครับบรรยากาศพาพี่พาน้องมาเบิ้ง ทิศโคมเกี่ยวเขาให้หลาน ในส่วนของหลาน ของทิศคมนั่นแล้วแล้วครับอันนี้เป็นของหลานแต่ว่าของสามทิศบ่ท่านได้แล้วเด้อพี่น้องบ่ท่านได้เกี่ยวซึ่งสิพาพี่พาน้องไปเกี่ยวหรอกครับนี่หมองตากหมองหยังก่อนนี่แหละครับบรรยากาศการเกี่ยวเขาหน้าปี ทางบ้านสามทิศกสิฝากพี่ฝากน้อง ไว้สักนี้ก่อนครับ ครับท่านนี้สามทิศก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเขามาสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิศพาพี่พาน้องไปยังกัดจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศกระเสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ